ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำโรงกลึงในฝัน EP 1นะครับก่อนที่เราจะก่ออิฐนะครับ เราก็ทำการตั้งเสาก่อนนะครับ เสาที่เราใช้นะครับก็เป็นเสาหน้าสี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับอิฐที่เราใช้นะครับก็จะเป็นอิฐประสานนะครับ ก็ง่ายหน่อยนะครับผมเมื่อเวลาเราทำงานนะครับ ก็จะได้รวดเร็วนะครับ ก่อนที่เราจะก่ออิฐได้นะครับ เราก็ต้องหาระดับนะครับ ผมตำแหน่งที่มันต่ำที่สุดและสูงที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการปรับพื้นนะครับ ผมในส่วนนี้นะครับก็จะใช้เป็นอิฐประสานเนี่ยแหละครับผมเราก็จะขึงเอ็นนะครับ เพื่อเป็นตำแหน่งบอกตำแหน่งนะครับ ผมก่อนที่จะขึงเอ็นก็ต้องหาระดับน้ำหาอะไรก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาวางได้เลยนะครับ ผม <laughs> ก้อนแรกสำคัญมากเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยอันนี้เราก็จะค่อยๆเคาะไปนะครับ ผม ในส่วนนี้นะครับผมก็จะพรมน้ำแล้วก็ค่อยๆวางปูนไปเรื่อยๆนะครับผมชั้นแรกนะครับเราก็ต้องผสมเราก็ต้องพรมน้ำนิดนึงครับไม่งั้นปูนมันไม่เกาะนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพอเราทำชั้นที่1เสร็จแล้วนะครับชั้นต่อไปก็ง่ายมากแล้วนะครับเพียงแค่เรานะครับขึงเอ็นนะครับแล้วก็นำตัวอิฐของเรานะครับมาวางแบบนี้นะครับผมเราก็จะเรียงทั้งหมด3ชั้นนะครับผมก่อนที่จะทำการเทปูนลงไปในรูนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับผมเมื่อเราวางอิฐได้ทั้งหมด3ชั้นแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเทปูนนะครับส่วนปูนที่ใช้นะครับก็เป็นปูนทรายธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ว่าเทให้เหลวหน่อยนะครับผมนี่ก็จะปักเหล็กด้วยนะครับเหล็กที่เราใช้ก็เป็นเหล็กขนาด3หุ่นเนี่ยแหละครับก็จะตั้งเรียงไปเลยก็จะช่วยยึดติดให้ตัวโครงสร้างแข็งแรงขึ้นนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเทเลยนะครับในส่วนของปูนนะครับผมก็เป็นปูนแดงเนี่ยแหละครับผมก็จะเทจนล้นเลยนะครับ ก็จะล้นแบบนี้เลยพอเราเสร็จ1ชั้นแล้วครับเราก็จะใส่เหล็กในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อยึดติดตามมุมนะครับบางทีนะครับมันจะได้ไม่อ้านะครับผมบางทีแบบว่าใช้ไปนานๆเนี่ยแหละครับผมก็จะมีการอ้าเกิดขึ้นนะครับถ้าเราทำแบบนี้นะครับมันก็ไม่อ้านะครับผมอันนี้เราก็จะไล่เทไปเลยนะครับผมเทจนล้นแบบนี้ครับผมมันก็จะเต็มทุกรูเลยนะครับผมเราก็เอาเหล็กอันนึงนะครับคอยกระทุ้งกระทุ้งนะครับผมเพื่อให้ปูนนะครับมันไหลไปในทุกตำแหน่งนะครับผมลักษณะการเทก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับเราก็จะทำในลักษณะแบบนี้ไปจนล้อมรอบเลยนะครับผมก็จะก่อในชั้นแรกนะครับผมเพื่อให้ระดับนะครับมันเท่ากันทุกระดับนะครับผมแล้วก็ค่อยๆวางเรียงแบบนี้เลยในส่วนของอิฐที่เราใช้นะครับก็เป็นอิฐ3รูนะครับผมเราก็ต้องตัดบางส่วนนะครับผมแล้วก็ไล่วางในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็สวยงามครับพอถึงตำแหน่งที่เราต้องการเชื่อมเราก็เชื่อมนะครับผมก็ทำง่ายๆครับส่วนตัวผมนะครับผมก็จะเลือกในชั้นที่3นะครับผมก็จะไล่เชื่อมทุกๆ3ชั้นนะครับผมแล้วก็จะเทปูนตามร่องตามรูนะครับให้เต็มนะครับต่อมานะครับเมื่อกรอบเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไล่วางเหล็กด้านบนแบบนี้นะครับเพื่อทำเป็นตัวยึดติดเมกะชีตนะครับแต่ว่าเราก็ต้องใช้เป็นฝาอุดก่อนนะครับสังเกตดูนะครับฝาอุดที่ผมวางนะครับมันจะไม่มีรูขึ้นมานะครับเราก็ต้องซื้อโดยเฉพาะเลยนะครับผมพอเรายึดตัวโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาทำการยึดพุกนะครับผมแต่ว่าพุกของเราใช้คือใช้เป็นเหล็ก2หุ่นเนี่ยนะครับเจาะลงไปนะครับผมแล้วก็เสียบเหล็กลงไปแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับก็ทำง่ายๆครับผม ลักษณะการเชื่อมก็จะประมาณนี้เลยก็มาดูกันเลยครับอันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างที่เราทำเสร็จแล้วนะครับพอเราเชื่อมล้อมรอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับต่อมาเดี๋ยวผมก็จะมาซอยเหล็กนะครับผมซอยเหล็กเพื่อให้ตัวโครงสร้างมันแข็งแรงนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กตัวเดียวกันเนี่ยแหละครับผมตัดบากครับผมแล้วก็ไล่เชื่อมเลยก่อนที่เราเชื่อมนะครับเราก็ต้องดูระดับให้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ทำการเชื่อมแท็กเลยนะครับ ก็จะวางตำแหน่ง70 เซนต่อ1ช่วงนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคครับของพี่ๆแต่ละคนนะครับผม พอเราทำเหล็กตั้งเสร็จแล้วนะครับก็มาทำเหล็กซอยนะครับผมเหล็กซอยตัวนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ตัวโครงสร้างมันแข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีตำแหน่งในการยึดติดเมกะชีตด้วยนะครับผม นี่ก็จะไล่เชื่อมไปเลยนะครับผม ตำแหน่งการเชื่อมการออกก็ต้องหาระยะให้ดีนะครับเพื่อเวลาเราแบ่งเหล็กนะครับเราก็จะได้ตัดเหล็กง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหล็กที่เราทำโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ล้อมรอบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นการทำสีหรือว่ายิงเมกะชีตคราวนี้ก็ง่ายแล้วนะครับผมในส่วนของสีภายในภายนอกนะครับเดี๋ยวก็ต้องทาเป็นสีทาอิฐอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะติดเมกะชีตนะครับเราก็จะต้องไล่ทาสีก่อนนะครับผมสีก็จะเป็นสีทาเหล็กเนี่ยแหละครับผมเป็นสีดำกึ่งเงานะครับผมเป็นสีน้ำมันนะครับผมในส่วนของเหล็กนะครับเราทาเพื่ออะไรนะครับอย่างแรกนะครับเพื่อทาเพื่อความสวยงามเลยนะครับอย่างที่สองนะครับทาเพื่อให้เหล็กนะครับมันอยู่ทนขึ้นนะครับผมก็ช่วยได้ในหลายๆระดับเลยนะครับผมก็จะไล่ทาทุกซอกทุกซอยเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีประตูใหญ่1ประตูนะครับแล้วส่วนด้านข้างด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะซอยเหล็กตั้งตั้งตั้งนะครับผมเพื่อให้มันโปร่งนะครับผมเพราะว่าด้านซ้ายขวาเนี่ยมันจะทึบหมดแล้วนะครับส่วนประตูด้านนี้นะครับก็จะเป็นประตูโปร่งๆเหมือนกันนะครับผม
ต่อมานะครับก่อนที่จะ
ต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการซอยเหล็กนะครับเหล็กที่ผมใช้นะครับก็เป็นเหล็ก6หุ่นนะครับก็จะซอยร่องอยู่ประมาณ8เซนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยเราก็จะเชื่อมตั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้ตัว ด้านหน้าของเรามันโปร่งนะครับถ้าเราแปะเมกะชีตคราวนี้นะทึบหมดเลยนะครับผมก็อยากให้แสงนะครับมันส่องสว่างเข้าไปบ้างนะครับผมถ้าเราไปปิดจนหมดนะครับร้อนแน่นอนนะครับผมนี่เราก็จะแบ่งระยะให้ดีครับแล้วก็ค่อยๆตั้งครับเราก็จะหาระดับไปเรื่อยๆครับจะได้ไม่มีการผิดพลาดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะไล่อันนี้เราจะไล่เชื่อมแท็กไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเชื่อมเต็มอีกหนึ่งครั้งนะครับผมต่อมาครับหลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ทาสีนะครับในส่วนของสีก็เป็นสีตัวเดียวกันเนี่ยแหละครับก็จะไล่ทาไปเลยนะครับผม ลักษณะการทาก็ง่ายๆครับในส่วนภายในนะครับก็จะทาเป็นสีทาอิฐนะครับเป็นสีเบอร์ของเขาเลยนะครับผมก็จะไล่ทาทั้งภายนอกภายในเลยนะครับผม พอทาแล้วมันก็สีสันสวยงามเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับจากที่เราทาภายในเสร็จแล้วนะครับเราก็พักสักแป๊บครับผมแล้วก็มาเริ่มใส่เมกะชีตนะครับในส่วนเมกะชีตนะครับก็จะเป็นสีปกติเลยเป็นลอนเล็กนะครับผมก็เลือกแบบหนาสุดเลยนะครับผมเพื่อความคงทนแล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับก็เล่นแบบหนาเลยนะครับผม นี่เราก็จะไล่ยิงแบบตัว L ไปก่อนนะครับล้อมรอบไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้ครับ การยิงเมทัลชีตนะครับ มันก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายครับ เราก็วางตามตำแหน่งที่แบบว่าให้มันดูแบบไม่น่าเกลียดนะครับผม ก็อาจจะคุมอิฐลงมาหน่อยนะครับผม ในด้านข้างฝั่งนี้ก็จะกุเหมือนกันนะครับผม ก็ทำแบบง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากครับ ในส่วนของด้านข้างก็จะยิงตะปูเหมือนกันเลยนะครับผม ลักษณะการยิงก็จะประมาณนี้ครับพอเรา ได้ระยะได้อะไรเราก็ไล่เก็บรายละเอียดเลยครับ ก็จะยิงเพิ่มเข้าไปนะครับผมเพื่อให้ตัวโครงสร้างแข็งแรงนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหน้าโรงกลึงนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะไล่กุทั้งหมดเลยทุกด้านเลยนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของสีเหล็กด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่ทานะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยครับ